ธาตุพระเสาร์เผาไหม้แต่ไร้แสง ความรุนแรงร้อนรุ่มดังสุมขอน เปรียบเพลิงดุระอุไอยิ่งไฟฟอน เป็นความร้อนเกิดจากแรงแสงระวี ทศทิสาหรดีมีที่มั่น พวกต้องทันซ่องโจรคอยปล้นจี้ กรรมกรจรจัดพัสดี ซื้อขายที่กสิกรรมทำศีรา อารมณ์ซ่านพร่านพลาดหวาดวิตก ระแวงวกมุทรุดุหนักหนา ถึงคราวอ่อนผ่อนเรื่อยทำเฉื่อยชา ไม่นึกถึงเหตุผลทั้งต้นปลาย การพนันขันต่อชอบก่อเหตุ มักอาเพศเสื่อมประสาทไม่ขาดหาย โรคประจำลำไส้ในร่างกาย รู้เชิงชายถึงขั้นอันธพาล ทิศผิวดำขำขันฟันเขยิน จะยืนเดินแข็งกร้าวดูห้าวหาญ เป็นคู่มิตรชิดราหูอยู่ชั่วการ กับอังคารควรระวังเขาชิงชัง อีกพระศุกร์นั้นเป็นคู่ศัตรูเก่า พบกันเข้ามักเกิดยุ่งไม่สูงสิง คู่สมพลกับพระพุธสุดดีจริง สุริสิงห์เป็นคู่ธาตุแสนอาจองค์ ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีมีนในรอบปี 68 นี้นั้น ก็ถือว่าเป็นปีที่มีความหวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะในรอบปี 2 ปีที่ผ่านมานั้น ดาวพระราหูก็เข้า และดาวพระเสาร์ก็จะแทรก อีกทั้งดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวมีนนั้น ก็จะมีมาตรฐานสูงส่ง และมีเกณฑ์ที่ดีให้กับดวงชะตาของท่านทั้งหลาย ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดาวพระเสาร์ที่กำลังจะเคลื่อน และเข้าไปสถิตกลุ่มลัคนาทับลัคนาประมาณปลายเดือนมีนาคมนั้น ในบางตำราก็ว่าเป็นในเรื่องของเคราะห์กรรมหนัก เพราะอธิบายคำนิยามของคำว่าโทษทุกข์และความลำบาก ความเจ็บป่วยความเรื้อรัง แต่ซึ่งดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนราภะของชาวลัคนาราศีมีนในภพเรือนที่ 11 นั้น ก็ใช่ว่าจะถ่ายเสียกันเสียทีเดียว เพราะดาวเจ้าเรือนราภะ อันได้ชื่อว่าเป็นภพเรือนที่ 11 นั้น ก็แสดงถึงคุณประโยชน์ ความสำเร็จกำไรของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ก่อเกิดประจักษ์ให้เห็น ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งกำลังของดาวพระเสาร์ ที่ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ และโคจรสถิตในราศีใดราศีหนึ่งประมาณ2 ปีครึ่งนั้น ก็ถือว่าแสดงถึงแรงปรารถนา สิ่งที่ได้มาง่ายๆ ทั้งการแสวงหามาจนได้ และการไขว่คว้าเพื่อให้ได้มา ให้เป็น ให้มี เพราะคำนิยามของคำว่าลาภะ ก็คือการได้มา ทั้งความทะยานอยากของตน และความโลภโมโทสัน อันเกิดขึ้นในจิตใจของตนนั้น ก็แสดงถึงทรัพย์สินผลกำไร ของกำนันต่างๆ ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดาวพระเสาร์ก็ใช่ว่าจะถูกโฉลกกับคนทุกคน หากดวงชะตาท่านใดนั้น ที่มีลัคนาเดิมที่ดาวพระเสาร์ ไม่สถิตในภพอริ ภพมรณะ และภพวินาศนั้น ก็ถือว่ายังทรงคุณมาตรฐาน และให้ประโยชน์และให้คุณูปการต่อดวงชะตาของท่าน แต่หากดาวพระเสาร์ที่สถิตในภพเรือนอริ ภพเรือนมรณะ และภพเรือนวินาศนั้น ก็แสดงถึงภพเรือนที่เป็นทุสถานภพ ก็อาจจะแสดงในเรื่องของการขัดขวางการมีอุปสรรค และความเหนื่อยยากความลำบาก ในการดำเนินวิถีชีวิต เช่นหากดวงชะตาท่านใดนั้น ดาวพระเสาร์ สถิตเดิมที่ภพเรือนกัมมะ หรือภพเรือนพันธุ และภพเรือนปัตตนินั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของกิจการหน้าที่สายงานของตน การตั้งหลักปักฐาน การแสวงหาที่อยู่ที่อาศัย และการก่อร่างสร้างตัว ในสายงานบังคับบัญชาของตน ซึ่งดาวพระเสาร์กุมลัคนาจนถึงปี 70 นั้น บุรพาจารย์โหรบางท่าน ก็ให้คำนิยามในเรื่องของความลำบาก การประสบพบเจอกับสิ่งที่เหนื่อยยาก และเผชิญกับอุปสรรค และปัญหาที่จะต้องเพียรอุตสาหะอยู่มากมาย ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็เปรียบเสมือนกับราศีที่เป็นนางฟ้า เป็นผู้ที่อ่อนโยนและละเมียดละไมกับคนในสังคม ในเมื่อดาวพระเสาร์ทับลัคนากุมตนุภพนั้น ก็อาจจะเผชิญกับสภาพแวดล้อม ที่อาจไม่สมใจนึกสมใจปรารถนาเท่าใดนัก แต่ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ในเมื่อเลือกเกิดกันไม่ได้ อันว่ามีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ที่แสดงถึงการได้มา ทั้งในเรื่องของธุรกิจการค้าขาย การขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ของตน การประสบกับชัยชนะ และความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง ในวิถีทางอาชีพของตนนั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงปีที่ดาวพระเสาร์ จะสร้างคุณประโยชน์ และทำให้ชาวมีนก่อร่างสร้างตัว ที่เป็นหลักและหมุดหมายสำคัญของชีวิตได้ เพราะดาวพระเสาร์นั้น แสดงถึงการมีโชค มีลาภ และมีความสม่ำเสมอเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของเพื่อนฝูง ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้าใหญ่ในงานของตน ทั้งการดูแลการอนุเคราะห์การช่วยเหลือ ก็ถือว่าจะสร้างผลกำไรในชีวิตของตนเป็นอย่างมาก ซึ่งหากชาวลัคนาราศีมีนนั้น ที่ทำธุรกิจ การค้าขายการลงทุนทั้งหลายนั้น ก็ถือว่าปี 68 เป็นปีที่ดาวพฤหัสบดี ถือว่าทรงคุณมาตรฐาน เป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ และมีเกณฑ์เป็นปฐมเกณฑ์เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นปีที่จะหยิบจับอะไรนั้น ก็จะมีคนที่คอย support คอยช่วยเหลือ และออกดอกออกผลให้กับชาวมีนเป็นอย่างมาก ซึ่งปี 68 จนถึงปี 69 นั้น ดาวพฤหัสบดี ที่จะโคจรสถิตย้ายในเดือนพฤษภาคมนั้น ก็ถือว่าส่งกระแสจตุโกณถึงลัคนา อันมีดาวพระเสาร์กลุ่มลัคนาทับลัคนาอยู่นั้น ก็ถือว่ามีโอกาสทั้งในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ฐานะ และความสำเร็จในกิจการหน้าที่ และพรั่งพร้อมไปด้วยผู้มากบารมี การประสบความสำเร็จกับคนที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนราภะ อันว่าถึงลัคนานั้น ก็ถือว่ามีโอกาสทั้งในเรื่องของคนใหญ่คนโต การเข้าถึงผู้มีอำนาจ และการวานขอความช่วยเหลือ การประสาน connection ก็ถือว่าจะได้รับการตอบรับได้เป็นอย่างดี ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนในปีนี้นั้น ก็ถือว่าดาวพระราหู ก็แผงฤทธิ์แผงเดชให้กับชาวมีนมาหลายปี ก็กำลังจะโคจรออกจากภพเรือน และลัคนาของตน ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็ต้องมีความเข้มแข็ง ทั้งในเรื่องของสภาวะจิตใจของตน ความคุ้นคิดการคิดมาก ซึ่งพระราหูกุมลัคนาชาวมีนมาปีสองปีนั้น ก็ถือว่าสภาพจิตใจ ทั้งจริตกิริยา วาจานิสัย ประจวบเหมาะจนถึงความประพฤติของตนนั้น ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนกันไปมาก เพราะชาวลัคนามีนนั้น เป็นชาวลัคนาที่ไม่ค่อยถูกกับพระราหูเท่าใดนัก แต่ในเมื่อดาวพระเสาร์กำลังจะเคลื่อนทับลัคนา ก็ถือว่าเป็นรอบ 30 ปี ที่ดาวพระเสาร์จะโคจรสถิตมาทับลัคนาในห้วงปีสองปีนี้ ก็ถือว่าดาวพระเสาร์ที่จะทับลัคนาที่ตนุภพของชาวมีน จวบจนถึงปี 2570 นั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ทั้งการไขว่คว้า ผลประโยชน์และกำไร ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มากที่สุดเท่าที่ตนจะไขว่คว้ามาได้ ซึ่งก็เป็นปีที่ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าให้คุณมาก แต่นอกเหนือจากดาวระดับตรีเทพนั้น ก็ยังมีดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูก็ถือว่าหยุดพัก และโคจรเป็นปกติตั้งแต่ปลายมกราคมที่ผ่านมานั้น ในวันที่ 19 มีนาคมนั้น ดาวมฤตยูก็จะโคจรสถิตที่ภพเรือนสหชะ ซึ่งเป็นภพเรือนปกติที่จะโคจรที่ภพเรือนนี้ไปจนถึงปี 74 ซึ่งดาวมฤตยูที่จะสถิตที่ภพเรือนสหชะไปอีกหลายปีนั้น ก็ต้องตรวจดูดาวพระเคราะห์ในลัคนาของตน ซึ่งหากดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ในดวงชะตาเดิมของตนนั้น ดาวมฤตยูไม่เป็นอริ มรณะและวินาศ หรือมฤตยูเดิมเป็นอสิติธาตุนั้น ก็ถือว่าแสดงคุณในเรื่องของการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยี ทั้งการติดต่อการเดินทาง การสัญจรการท่องเที่ยว ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนหลายๆท่านนั้น ก็ทำการโซเชียล การใช้แพลตฟอร์มในโลกออนไลน์ ก็เป็นห้วงระยะเวลาในการสร้างฐาน ในการเข้าหาผู้คน และเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวมฤตยูที่สถิตในภพเรือนสหชะนี้ ก็แสดงถึงเพื่อนฝูง คนใกล้ชิด และการมีสมาคมร่วมกับผู้คนได้มากขึ้น หากดาวมฤตยู ที่มาจากทุสถานภพ หรือในดวงชะตาเดิมดาวมฤตยูมาจากราศีธาตุลมนั้น ก็ถือว่าเป็นธาตุคู่ศัตรู ก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง อุปัทวะอันตราย อีกทั้งในเรื่องของการเบียดเบียนการเบียดบังจากคนในสังคมรอบตัวของตน ซึ่งดาวมฤตยู ก็ถือว่าเป็นดาว ที่คอยกลั่นแกล้ง สร้างความผันผวนความไม่เป็นปกติในการดำเนินวิถีชีวิต ซึ่งดาวมฤตยูให้คุณ หรือให้โทษนั้น เวลาให้คุณมากก็ให้มากเสียทีเดียว หรือหากให้โทษนั้น ก็สร้างความผันแปรและความปรับเปลี่ยนในวิถีชีวิตเป็นอย่างมาก ซึ่งดาวมฤตยู ที่โคจรสถิตในภพเรือนสหชะ ภพเรือนที่3ของลัคนามีนนั้น ก็ต้องตรวจดูดวงชะตาเดิมของตน ทั้งการผูกดวงวางลัคนา การตรวจสอบคุณภาพดาวของตน เพราะดาวมฤตยู ซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ และเป็นดาวแห่งความพลิกผัน ความผันผวน การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตนั้น ก็ถือว่าส่งผลรุนแรงกว่าดาวพระเสาร์และดาวพระราหูเป็นอย่างมาก ซึ่งหากดาวมฤตยูให้คุณนั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงปีที่ดีของชาวมีน และในห้วงเดือนมีนาคมนี้นั้น ดาวพระเกต ที่โคจรสถิตย้ายที่ราศีสิงห์ ก็คือภพเรือนอริ ซึ่งพระเกตที่โคจรสถิตในภพเรือนทุสถานภพนี้ ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ต้องระวังในเรื่องของคนมีศักดิ์ คนมีสี อีกทั้งคนที่คอยกลั่นแกล้ง หวังดีประสงค์ร้ายเป็นต้น ซึ่งพระเกต ที่ถือว่าเป็นดาววิญญาณธาตุนั้น ก็ถือว่ากระตุ้นภพเรือนอริได้เป็นอย่างดี แต่ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดาวพระศุกร์ก็ถือว่ากุมลัคนาอยู่อีก 3-4 เดือนข้างหน้า ซึ่งดาวศุกร์ที่ทับลัคนามาตั้งแต่ปลายเดือนมกรานั้น ก็ถือว่าทรงคุณมาตรฐานเป็นมหาอุด ซึ่งดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเดินมนและเดินเสด อีกทั้งเดินพักอยู่พอสมควร ก็จึงทำให้ดาวพระศุกร์ที่ทับลัคนาชาวมีนอยู่นั้น ก็จะทับลัคนามีนไปจนถึงปลายพฤษภาคม ก็ประมาณช่วงกลางปี 68 ก็ถือว่าทำให้ดาวพระศุกร์ สำแดงเดชให้กับชาวมีนอยู่พอสมควร ทั้งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การได้รับความรักและความสุขจากคนรอบตัวคนรอบข้าง อีกทั้งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการจร การสัญจรออนทัวร์ ซึ่งโอกาสในการอยู่ไม่ติดที่นั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการขยับการขยาย การหาลู่ทางช่องทางในการดำเนินวิถีชีวิต ซึ่งดาวพระศุกร์ส่งคุณมาตรฐานเป็นอุด และกลุ่มลัคนาเช่นนี้ ก็มีโอกาสในเรื่องของการแปรสภาพ การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน การปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งแห่งที่ของตน ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ก็แสดงในเรื่องของการปรับเปลี่ยน การจบสิ้น การเริ่มต้นใหม่ อีกทั้งดาวพระราหูก็ยังกลุ่มลัคนา และกลุ่มร่วมกับพระศุกร์จนถึงเดือนพฤษภาคมในช่วงกลางปีนั้น ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมีน อีกทั้งดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนั้น ก็ถือว่าพักองศาจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ก็จะเริ่มเดินปกติในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไป ทั้งในเรื่องของการจัดการบัญชีรายรับรายจ่าย เอกสารสัญญาในทางการเงิน อีกทั้งในเรื่องของการจัดสรรปันส่วน กิจการครอบครัวการดูแลลูกหลานบริวารของตนนั้น ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ซึ่งเป็นดาวพระอังคารของชาวมีนนั้น ก็ยังแสดงในเรื่องของการจัดการรายได้ ทั้งในเรื่องของครอบครัว การแบ่งสรรปันส่วนรายรับรายจ่ายของตน ซึ่งดาวพระอังคารก็ถือว่าพักองศามาตั้งแต่ปลายปี 67 ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเจอเบี้ยหัวแตกอยู่มาสักพัก ทั้งการสั่นคลอนในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย การเงินการคลังของครอบครัว ก็ถือว่าหายใจลดต้นคอกันมาสักพัก ทั้งการหยิบยืม การกู้หนี้ยืมสิน และการผัดผ่อน ผ่อนปรนกันไป ก็ถือว่าทำให้ชาวลัคนาราศีมีน ก็ต้องบริหารตน บริหารคนและบริหารงาน ที่อันว่าสร้างความไม่เป็นปกติของชีวิตอยู่พอสมควร ซึ่งเดือนมีนาคมนี้นั้น ดาวที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ ก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์นั้นจะโคจรสถิตกลุ่มลัคนาทับลัคนาในวันที่ 29 มีนาคม ซึ่งดาวพระเสาร์ก็ถือว่าทำการโคจรสถิตย้าย และเคลื่อนเข้าสู่ราศีมีน ตามปฏิทินของโหราศาสตร์นิรยนะราหิรี ซึ่งก็ถือว่าเป็นปฏิทินที่โหราศาสตร์ไทยนั้นเริ่มใช้มาตั้งแต่ประมาณปี 2500 เป็นต้นมา ก็ถือว่าเป็นปฏิทินที่ใช้การโคจรตามหลักและวิถี ตามความเป็นจริงของดาราศาสตร์ และความเป็นสากลตามแบบของนาซา ซึ่งหากดูที่ลัคนาที่ตนุภพนั้น ก็ถือว่าเดือนมีนาคม จวบจนถึงเดือนเมษายนนั้น ก็ถือว่ามีดาวทับลัคนาอยู่หลายดวง ก็น่าจะเป็นห่วงระยะเวลาที่ชาวมีนนั้น ทั้งในเรื่องของภาระ หน้าที่ ความคิดการกระทำของตน ก็หลายเรื่องหลายราว อันว่าสิ่งที่พันพัว และถาโถมเข้ามาในชีวิตนั้น ก็ต้องดูแลบริหารจัดการ และแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ในห้วงระยะเวลาดังกล่าวไปได้ ซึ่งดาวพระเคราะห์กลุ่มร่วมทับลัคนาที่ตนุภพมากมายเช่นนี้ ก็ต้องตั้งสติให้ดี ใช้องค์ความรู้ใช้สมาธิของตน ในการจัดการแก้ปัญหา และค่อยเป็นค่อยไปอย่างเป็นระบบและเป็นระเบียบของชีวิต ก็ถือว่าทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น อันได้ชื่อว่าดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราพะ และถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์นั้น ก็ต้องตรวจดูดวงชะตาของตน ทั้งการผูกดวงวางลัคนา ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ทราบว่าดาวพระเสาร์ของตนมาจากภพเรือนใด สถิตอยู่ในภพเรือนราศีที่ให้คุณหรือไม่ หากดาวพระเสาร์มาจากภพเรือนที่ดี และจรมาทับลัคนาในปี 68 69 และปี 70 นั้น ก็จะแสดงคำนิยามและความหมาย ในลักษณะดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้น ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของชาวมีน ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนั้น เป็นชาวลัคนาที่มีองค์ความรู้มาก เป็นคนที่มีปัญญาบริสุทธิ์ และใช้ความรู้ความสามารถ และการไขว่คว้าความสำเร็จได้ด้วยตนเอง ก็หวังให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จะผ่านพ้นกับห้วงระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์ทับลัคนาไปได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นด่านและอุปสรรคสำคัญ ที่บางท่านก็เคยประสบ หรือบางท่านก็ไม่เคยพบเจอกันมาก่อน ซึ่งดาวพระเสาร์สถิตทับลัคนาในรอบ 30 ปีนั้น ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ก่อร่างสร้างตัว การเกิดรากฐานและแก่นของชีวิตที่จะเป็นคุณูปการ และก่อเกิดความสุขความสถาพรความรุ่งโรจน์ของชีวิต ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่าน และขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตราย ทั้งอริราชศัตรู โรคภัยไข้เจ็บ ตลอดจนถึงความทุกข์ความโศกความเศร้าความอะไรทั้งหลาย ก็ขอให้มารายหายสิ้นไป และขออำนาจบุญและบารมีของท่านทั้งหลายนั้น ที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ทั้งทานบารมี ศีลบารมี เมตตาบารมี เพื่อให้ก่อเกิดอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ จงบันดาลโชคให้ท่านทั้งหลายนั้น ก่อเกิดแต่ความสมบูรณ์พูนผล ความเป็นสิริมงคล และความเกษมเปรมปรีในกิจการการงานอาชีพ ความเจริญก้าวหน้ารุดหน้า และความสำเร็จตามความประสงค์และความปรารถนาทุกๆประการ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จงมีแต่ความโชคดีทุกที่วาราตรีกาล ขอบพระคุณครับ